พบกับรายการ Big Ad พาไปชมครับ นะครับ ท่านก็อาจจะได้ดูรายการผมในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมนะครับ อาหารอร่อย สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วที่ดังมาก ๆ ที่ฮอตมาก ๆ ก็คือ พระกุนะครับ พระบูชา แล้วก็บุญกุศลในสถานที่วัดวาต่างๆ ครับผม วันนี้วันดีๆครับ ผมก็มาที่วัดยายร่มครับ มากราบครูบาอาจารย์ก็คือหลวงพ่ออาคมครับ วันนี้ มาศึกษา มาต่อเนื่องนะครับ ถึงบุญญาบารมีของท่านที่เมตตาได้สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาไว้นะครับ ที่ข้างๆผมไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนนะครับ ผมเคยสัมภาษณ์ไปแล้ว เป็นหนึ่งครับผม วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ มีสาระกลับไปครับผมวันนี้
ก็เป็นผ้ายันต์ครับ
อ๋อครับ มีสองสีเลย
สองสี
นะครับพยัญอะไรครับ
เขาจะเขาเรียกง่ายๆก็คือผ้ายันต์ เจริญพร
ผ้ายันต์ เจริญพรหลวงหลวงพ่ออาคมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
และนี่นี่นี่ก่อนไหม
ก็ตะกรุดเงิน
พระเจ้าคุณเงินเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถือไว้ก่อนนะเอาไว้ข้างเอา
ครับ
เดี๋ยวผมถือให้นะ ผ้ายันต์ เจริญพร
ครับ
นะครับ อันนี้พี่สร้างเอง
สร้างเองครับ
นะครับ กี่ผืนนี่กี่ผืน
ก็อย่างละพันผืนครับ
อย่างละหนึ่งพันนะครับ ทำไว้ประมาณปีไหนครับ
ประมาณปีห้าห้าครับ
โอ้
ปีห้าห้าครับ
ปีห้าเลยฮะโอ้นับว่าเป็นพยานรุ่นแรกของหลวงพ่ออาคมได้ไหม
ครับใช่ครับ ประมาณประมาณรุ่นแรกครับ
ครับ แล้วก็หลวงพ่ออาคมปลุกเสกมาตลอดเลยนะ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วแจกไปบ้างยังครับเนี่ย
แจกจนไม่เหลือแล้วครับเหลือแค่นี้เองครับ
อ๋อ เหลือแค่นี้ฮะ
ครับ
โอ้โหวันนี้เป็นมงคลมากๆเลยนะครับเหลือนิดนึงนะครับ ก็ยังดีที่มานำเสนอนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แล้วแจกไปแล้วมีประสบการณ์ยังไงบ้าง
ก็เอาไปให้ทางทหารภาคใต้อะครับ
อ๋อ
ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยผืน
โอ้ครับ
ครับ นะฮะจะไปแจกก็ ท่านจะหนักไปทางเมตตานะครับพวกค้าขายครับ
ครับ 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 ถ้างั้น ที่ว่าร้านร้านค้าร้านขายก็สามารถจะมาหาไปบูชาได้
ใช่ครับ
ยังพอหาได้ไหมครับ
ก็ยังพอได้นะครับ
มีที่ ที่ไหนบ้าง
ก็เอ่อ ตลาดนัดพระเครื่องเอ่อพระประแดงครับอ่าครับ
ที่ไหนเขาเก็บไปเยอะ อ๋อ ต้องไปพระประแดงนะครับ
ครับแล้วก็ทั่วไปครับศูนย์ทั่วไปก็มี
ถ้า ถ้าแบบว่าผู้ศรัทธาเนี่ยหรือว่าคนที่เขาชอบเนี่ยชื่นชอบ เขาไปเจอที่อื่นเนี่ยก็คือใช่เลยใช่ไหม
ใช่ครับก็เขาจะเขียนระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับนะครับ
อ๋อ ครับ ถ้าถ้าไปเจอที่ไหนนะครับ แล้วก็ก็คือเป็นของหลวงพ่ออาคมแน่นอนเลยนะครับ เมตตามหานิยมนี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แคล้วคลาดด้วยนะ
แคล้วคลาดด้วยครับ
นะครับห้าพันผืน
สองพันผืนครับ
เออสองพันผืน
อย่างละพันผืน
นะครับ อย่างละหนึ่งพันอ๋อ
ใช่ครับ
เหตุผลที่พี่พี่หนึ่งสร้างเพราะอะไร
ก็ยังไม่มีใครสร้างครับตอนนั้นก็เลยคิดคิดมาใช่ครับประมาณนี้ครับ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังไม่มีใครสร้างผ้ายันนี้
แล้วก็ ครับ
ก็เลยมาขออนุญาตหลวงพ่ออาคม
ขออนุญาตหลวงตาครับใช่ครับ
นะหลวงพ่อก็บอกเอาทำได้สร้างได้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สร้างไม้ท่านปลุกเสก
ใช่ครับแล้วก็วันนั้นก็มีรูปมันค้างอยู่ครับที่เคยเนี่ยลองดูครับ
นะครับ อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่รูปรูปที่ปลุกเสกมานั้นเหรอ
ใช่ครับเมื่อปีห้าห้าพี่ยัง
อ๋อ ครับ นี่นะครับ แสงนี่ใช่ไหมลำแสงนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ มันอาจจะดูเป็นอะไรแต่ความเชื่อของเรานะครับว่าตอนนั้นนะครับเพราะ
อ๋อ นี่ภาพปีห้า
ใช่ครับ
โอ้ตาย
ก็ยังเก็บอยู่เนี่ยครับ
คนลุกเลย
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เหลือแค่นี้เองเนาะ